นั่งสมาธิแบบ vibration สูงสุด เวลาคุณมีดนตรีมันเหมือนกินยา แต่ดนตรีเนี่ยมันทำให้คุณเข้าไปอยู่อีกสภาวะหนึ่ง ไปอยู่อีกคลื่นสมองหนึ่ง เวลาคุณเปลี่ยนคลื่นสมองจากเบต้าไปอยู่อัลฟา มันจะเร็วมากเพราะดนตรี ผมรู้เรื่องนี้เพราะผมนักดนตรี ผมเป็น conductor แล้วดนตรีคลาสสิกอะดีที่สุดในโลก คุณรู้จักจากคลื่น 432 เฮิร์ตซ์ไหม เป็นคลื่นของการ healing ผมจูนกีตาร์ทุกอย่างไป 432 หมดเลย เพราะ 440 มันเป็นคลื่นที่มาประดิษฐ์ทีหลังไง แต่ว่ากีตาร์ผมจูน 432 ให้เป็นคลื่นของจิตวิญญาณ พร้อมยังเราแรปกันด้วยกันนั่งสมาธิดีไหม เรากำลังกลับบ้าน บ้านที่อยู่ในหัวใจของเราเอง หายใจเข้า เราสัมผัสความสงบ หายใจออก เราปล่อยทุกความกังวล ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะครับ อยากจะมาอีเวนต์เต็มนะวันที่ 26 คุณจิกกับ Genius อย่าลืมนะครับ คนที่เรียนนะ ผมแนะนำอย่างด้วยใจเลย mini course ที่ให้ไปเรียน เพราะมันว้าวมาก ผมไม่เคยทำคอร์สเจ๋งขนาดนี้มาก่อน แล้วคุณจะยิ่งตื่นรู้